มาทำคลิป คิว แอนด์ เอ กัน จากอนาวินแอนิเมชันหนึ่งรู้จักแอนิเมชันมีไหม
เป็นแอนิเมชันที่ทำเกี่ยวกับมีมใช่ปะล่ะ
จากนายแม่คุงหนึ่งแฟนเก่าชื่ออะไร
ผมไม่เคยมีแฟน
สองหมูกระทะกับชาบูจะเลือกอันไหน
ต้องเลือกด้วยเหรอ เอา เอ่อ หมูกระชาบู
สามคิดว่าตัวเองหล่อไหม
อืม อยู่แล้ว
สี่เคยแกล้งผมไหม
อ๋อ ไม่เคย
ห้าพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออุฟฟัวฟัวฟัวอัญญทวงหัวฟัวเอาบิบูบิมโอซัส
หกเลขที่ชอบที่สุดคืออะไร
เอ่อหนึ่งล้านมั้ง ไม่รู้อะมันเยอะดี
เจ็ดจับมือกับใครคนแรก
เอ่อ ใครจะไปรู้
ข้อที่แปดชอบเพลง
ใคร เอ่อ ไม่รู้ชื่อเพลง แต่มันร้องว่า ได้แบบ ร้องประมาณเนี้ยร้องประมาณเนี้ย
เก้าตื่นตอนกี่ขวบ
อ๋อ ตื่นตอนหกขวบ ถ้าใครไม่รู้นะ ตอนนี้ผมสอบ ไอ้ยสอบว่ะ สอบเข้าห้องหนึ่งใช่ไหมล่ะ มันจะมีสอบรอบสัมภาษณ์เขาถามว่า คุณตื่นนอนกี่โมง ผมตอบ six years old นี่แหละ มันมาเป็นเป็นที่มาของตื่นตอนหกขวบ
หนึ่งร้อยรำคาญผมมะ
<laughs> ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
คำถามจากปายเอง มาวินเอาเทอร์เรีย
มันหมายถึงอะไร เอา Terraria ให้เล่น Terraria เหรอ ถ้าเล่นแล้วมันดูกระจอกก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะ ถ้าจะเล่น
ลม ลม โลไมโอ <laughs> หนึ่งเคยโดนโจรปล้นบ้านไหม
ไม่เคย เคยแต่ไปปล้นบ้านคนอื่น
คุณ ที เค Animation หนึ่งชื่อ
ชื่ออะไรเหรอ ชื่ออุฟฟัวฟัวฟัวยุตัวหัวฟัวบุบบิมโบซัส ล้อเล่นที่จริงชื่อ ชื่อ ชื่อมาเวน ใครฟังทันก็ดีไป
สองอายุเท่าไหร่
อายุสิบสามจะสิบสี่ปีแล้ว
สามชอบสี
ชอบสีแดง
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่างั้นถามทีเดียวแล้วค่อยตอบทีเดียว
โอเค
สี่ชอบเกมอะไรห้าชอบกินอะไรหกชอบใครเจ็ดเล่นเทอร์เรียอะไร <laughs> แปดตัดต่อยังไงเก้าที่อยู่ยังไงสิบเออช่างแม่มไปละ
สี่ชอบเล่นเกมมาสตาร์ข้อห้าชอบกินข้าวข้อหกชอบใครไม่รู้ ข้อเจ็ดเธอเล่นเทอราเรียหมายถึงอะไร ข้อแปดตัดต่อยังไงก็ตัดเหมือนที่เขาตัดกันที่อยู่อยู่ในเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนไม่ใช่ อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแค่นี้พอเออช่างมันเออไปเลยบ๊ายบาย
จากคุณสวีเวเตอร์เมลอนวอเตอร์เมลอน เปิดหน้าหน่อย
ได้เดี๋ยวเปิดให้ แต่ไม่ใช่หน้าตัวเองนะ
ส่วนสูงเท่าไหร่
ส่วนสูงเท่าไหร่อ่ะ สูงประมาณร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดนี่แหละ ประมาณนั้น โอเคหมดแล้วใช่ไหมล่ะ เอ่อจบคลิป